วันนี้ผมจะพาทุกคนมาชมโครงการบ้านมือ2บนถนนกรุงเทพกรีฑาครับ โครงการนี้เป็นโครงการบ้านหรูระดับ Luxury Class นะครับ จากโครงการ Grand Bangkok Boulevard พระราม 9 ศรีนครินทร์ครับ จาก sc asset ฮะ บ้านหลังนี้ต้องบอกว่าเป็นบ้านหลังมุมนะครับ ที่มีเนื้อที่ดินอยู่ที่ 84 ตารางวา และเนื้อที่ใช้สอยอยู่ที่ 355 ตารางเมตรครับ แบ่งเป็น 4 ห้องนอน 5 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถครับ และราคาขายของบ้านหลังนี้ครับอยู่ที่ 22 ล้านบาทด้วยกันครับ ด้านในตัวบ้านจะออกแบบมาได้สวยงามและน่าอยู่ขนาดไหนมาครับ เดี๋ยวเข้าไปดูพร้อมๆกันครับ อันดับแรกนะครับ บริเวณหน้าบ้านอย่างที่บอกไปว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านหลังมุมนะครับ ดังนั้นเนื้อที่โดยรอบของตัวบ้านเนี่ยจะทำให้เรามีเนื้อที่ใช้สอยได้มากกว่าบ้านหลังอื่นๆในโครงการที่มันไม่ใช่หลังมุมนะครับ ดูจากข้างหน้าเนี่ยหน้าบ้านกว้างมากเลยนะฮะ ส่วนแรกที่เราจะเข้ามาดูกันเนี่ยครับคือโซนของลานจอดรถนะครับ ซึ่งลานจอดรถตรงนี้สามารถจอดรถ 2 คันได้สบายๆ ให้หน้ากว้างมาใหญ่นะฮะ จอดพวก SUV หรือรถตู้ได้สบายมากครับ ไม่ได้เบียดกันเลยนะ อีกทั้งนะครับบริเวณลานจอดรถตรงนี้นะครับได้มีการลงเสาเข็มกันทรุดไว้ให้ด้วยนะฮะ อีกทั้งตัวลานจอดรถเนี่ยได้มีการบิ้วกันศาสตร์นะครับยื่นออกไปนะฮะ คือเราซื้อไปแล้วไม่ต้องไปต่อเติมอะไรเพิ่มเลยนะครับ ทางบ้านเนี่ยทำให้เรียบร้อยแล้วนะครับ สภาพโดยรวมของโรงจอดรถนะฮะก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีนะครับ ปูนไม่มีเชื้อราเลยนะครับ ก็คือตัวบ้านอยู่ในสภาพที่ยังใหม่อยู่นะฮะ ก็มีการลงเข็มกันทรุดให้ด้วยนะครับ เพราะว่ากันพื้นทรุดตัวนะฮะก็หมดปัญหาเรื่องนี้ไปได้เลยนะครับ ส่วนต่อมาที่เราจะเข้าไปดูกันนะครับ คือส่วนข้างบ้านนะครับ ต้องบอกว่าตอนนี้ข้างบ้านนะฮะยังเป็นพื้นที่โล่งๆเปล่าๆอยู่นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราซื้อไปเนี่ยเราก็สามารถดัดแปลงได้ตามที่เราต้องการเลยนะฮะ ในส่วนประตูทางเข้าหลัก main entrance เนี่ยเขาจะให้เป็นประตูบานไม้แบบนี้เลยนะครับ ด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นกระจกหมดเลยนะครับ กระจกสีเขียวตัดแสงนะฮะ นี่นะฮะบริเวณทางเข้าบ้านก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อีกทั้งนะครับในส่วนข้างบ้านนะฮะเดี๋ยวผมแพนให้ดูข้างบ้านนิดนึงนะครับ ข้างบ้านเนี่ยยังเป็นพื้นที่โล่งๆนะครับ ซึ่งมันเพียงพอนะฮะ จริงๆ ถ้าคนอยากได้เป็น private pool เนี่ย ก็สามารถเปลี่ยนให้เป็น private pool หรือสระว่ายน้ำก็ได้นะฮะ หรือจะจัดเป็นสวนมีพื้นที่นั่งเล่นก็ได้นะครับ แล้วแต่ความชอบของเราเลยครับ นี่นะครับ สภาพโดยรวมทั้งภายนอกของตัวบ้านเนี่ยอยู่ในสภาพที่ดีนะครับ ส่วนต่อมาเนี่ยเราจะเข้ามาในส่วนตัวบ้านกันแล้วนะครับ พอเข้าตัวบ้านมานะฮะ feel แรกที่เรารู้สึกได้เลยคือบ้านเนี่ยตกแต่งไว้อย่างสวยงามมากๆนะครับ มีการประดับนะครับด้วยทั้ง chandelier นะฮะเฟอร์นิเจอร์ที่เข้าธีมกันมากๆ คือความรู้สึกแรกที่เข้ามาฮะค่อนข้างเหมือนกับเข้ามาในบ้านตัวอย่างโครงการที่ผมได้ไปรีวิวบ้านตัวอย่างโครงการมือหนึ่งเลยนะครับ คือบ้านออกแบบมาได้สวยมากครับ section แรกครับที่เราจะมาเจอกันเนี่ยคือ section พื้นที่นั่งพักผ่อนนะพอเข้าประตูมาแล้วเห็นไหมฮะด้านซ้ายมือเนี่ยครับก็จะมีโซฟาแบบ 3 ที่นั่งที่เขาจัดตั้งไว้นะครับเวลามีแขกมาเนี่ยก็เอาเป็นพื้นที่ไว้รองรับแขกได้นะครับเป็นการแยกการใช้งานพื้นที่นั่งเล่นกันเลยนะฮะเนี่ยฮะ มีโซฟา3ที่นั่งเบาะกำมะหยี่นะครับ มีโต๊ะเล็กๆไว้ให้นะฮะสำหรับนั่งพักผ่อนนะฮะ ในฝั่งตรงข้ามกันครับ ก็จะเป็นอีกโซน living area หนึ่งนะฮะ ซึ่งมีการวางโซฟาแบบ 2 ที่นั่งไว้นะครับ พร้อมกับทีวี ซึ่งตรงนี้ผมชอบนะเขาให้พื้นที่ในการพักผ่อนมาได้เยอะมากๆนะครับ ค่อนข้างจะ manage ได้หลากหลายนะฮะ และโซนตรงนั้นนะครับก็ยังมี chandelier ตกแต่งเหมือนกันนะฮะ สังเกตไหมครับว่าตัวบ้านเนี่ยค่อนข้างที่จะออกแบบมาได้อย่างดีเลยนะครับ แล้วก็สวยงามมากๆครับ ส่วนต่อมานะครับที่เราจะเข้ามาดูกันเนี่ยจะเป็นส่วนของ dining area ครับ ซึ่งพอเราเจอโต๊ะรับประทานอาหารเนี่ยนะครับ ส่วนถัดมาเนี่ยก็จะเป็น pantry นะครับ เป็นที่จัดเตรียมอาหาร ซึ่งทางบ้านเขาก็มีให้เราแล้วนะฮะ พร้อมกับนะฮะให้เก้าอี้บาร์มาด้วยนะครับ 2 ตัวนะครับ ด้านบนมีการใช้ไฟห้อยอย่างสวยงามนะครับ คือเนี่ยนะฮะพอเราเชื่อมต่อจาก living area เนี่ยจะมาเจอกับโต๊ะรับประทานอาหารนะฮะแบบ 6 ที่นั่งนะครับพร้อมชุดเก้าอี้ให้ครบถ้วนเลยนะฮะมีโคมไฟห้อยเพดานนะครับที่ตกแต่งอย่างสวยงามนะครับเชื่อมต่อไปกับทางครัวนะฮะและตรงบริเวณส่วนครัวเนี่ยครับจะออกไปในส่วนหลังบ้านได้ ซึ่งในส่วนหลังบ้านเนี่ยเราอาจจะทำเป็นลานซักล้างนะครับ laundry area นะครับหรืออะไรก็ได้ตามที่เราต้องการเลยนะครับนี่ฮะบริเวณองค์รวม section ชั้น 1 ก็จะมีประมาณนี้นะครับ เปิดประตูเข้ามานะฮะเจอ living area ต่อมาเจอ dining area เจอ pantry เจอครัวครับ แต่ในส่วนชั้น 1 ยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้ครับ จะเห็นว่าตรงบริเวณโต๊ะรับประทานอาหารนะครับ ด้านหน้าจะเป็นห้องน้ำในชั้น1นะครับ และห้องนอนในชั้น 1 ซึ่งเดี๋ยวผมจะพาไปดูห้องนอนในชั้น 1 ก่อนนะครับ พอเราเดินเข้ามานะฮะ เราจะมาเจอกับห้องนอนในชั้น 1 เลยนะครับ พอเข้าไปแล้วเนี่ยจะเห็นว่าบ้านหลังนี้ครับได้มีการตกแต่งต่อเติมนะครับและวางเฟอร์นิเจอร์ไว้ให้ครบถ้วนแล้วนะครับ มีการบิวนะครับผนังวอลเปเปอร์ต่างๆ อย่างครบถ้วน และมีการให้เตียงไว้แล้ว ก็คือไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มเลยนะครับ คือเข้าอยู่ได้เลยนะ ซึ่งจริงๆการออกแบบของบ้านหลังนี้ค่อนข้างที่จะออกมาได้สวยแล้วก็มี taste มากๆเลยนะฮะ ซึ่งภายในห้องนอนในชั้นแรกเนี่ยนะครับเขาก็จะให้ห้องน้ำในตัวมาด้วยนะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็สามารถเข้ามาใช้ในห้องส่วนตัวของเราได้ครับ ต่อมานะครับเราจะขึ้นมาดูในส่วนของชั้น 2 กันบ้างแล้วนะครับ ทางขึ้นบันไดผมก็ชอบเหมือนกันนะฮะเพราะว่าต้องบอกว่าบ้านหลังนี้ฮะใช้บันไดเป็นไม้แท้นะครับลูกตั้งลูกนอนของบันไดเนี่ยให้ระยะมาได้กำลังดีไม่ชันจนเกินไปนะครับและหน้ากว้างบันไดเนี่ยอยู่ในระยะที่เดินกำลังสบายๆเลยนะครับให้หน้ากว้างมาได้เยอะนะครับ ลองสังเกตดูด้านข้างราวบันไดนะครับราวบันไดของบ้านหลังนี้ใช้ wrought iron หรือว่าเหล็กดัดนะครับให้รับไปกับตัวไม้นะครับทำให้ได้ความสวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะครับตรงโถงทางเดินก็จะเป็นนะฮะช่องบานกระจกขนาดใหญ่เลยนะครับพร้อมชุดผ้าม่านให้แบบครบถ้วนแล้วนะครับ นี่นะครับพอขึ้นบันไดมาเนี่ยปกติที่บ้านทั่วๆไปเป็นกันเนี่ยนะครับจะเป็นโถงทางเดินธรรมดา แล้วก็แจกแจงไปยังห้องต่างๆ ถูกไหมแต่บ้านหลังนี้เขาจะมีความพิเศษครับว่าพอเราขึ้นบันไดเข้ามาเนี่ยโถงทางเดินของเขาเนี่ยเขาให้เนื้อที่ได้มากพอนะฮะที่จะทำอีกหนึ่งห้องอเนกประสงค์หรืออีกหนึ่ง living room เลยด้วยซ้ำไปนะครับโดยการที่ห้องหลังเนี้ยฮะเขาได้วางนะครับชุดโซฟานะครับเนี่ยเป็นรูปตัว L ยาวๆแบบนี้ไว้เลยได้บิวไว้แล้วนะครับ บริเวณนี้ครับเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่สามารถนั่งพักผ่อนได้นะครับหรือนะฮะถ้าใครจะปรับเปลี่ยนตรงนี้ให้เป็นพื้นที่นั่งทำงานที่อ่านหนังสือเป็นห้องสมุดนะครับก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความต้องการเลยฮะ จริงๆผมชอบนะครับการทำบ้านแบบนี้คือบ้านใหญ่แบบนี้ครับแน่นอนว่าคนที่เข้ามาอยู่จะต้องมีมากกว่า1 generation อยู่แล้วนะครับดังนั้นทุกๆ generation นะครับเขาย่อมต้องการพื้นที่ที่แตกต่างกันนะฮะเขาเลยให้พื้นที่นั่งเล่นมาในหลายๆจุดของตัวบ้านเลยซึ่งผมต้องกระซิบบอกก่อนนะฮะว่ามันยังไม่ได้จบแค่พื้นที่ตรงนี้นะสำหรับพื้นที่นั่งพักผ่อนนะครับอ่ะมาดู layout ในชั้น 2 กันต่อครับต่อจากพื้นที่นั่งเล่นตรงนี้ข้างหน้าจะเป็น Master Bedroom เห็นไหมครับซึ่งเราจะเข้ามาดู Master Bedroom กันก่อนฮะ Master Bedroom นะครับมีความพิเศษอีกฮะบ้านหลังนี้พอเราเข้ามาใน Master Bedroom เนี่ยเราจะมาเจอกับโซน Living Room ใน Master Bedroom ก่อนนะฮะเห็นไหมครับว่าเขาทำเป็นหนึ่งพื้นที่พักผ่อนซึ่งแยกจากส่วนห้องนอนไปเลยนะครับตรงนี้ได้วางชุดโซฟาแบบ 3 ที่นั่งไว้นะครับขอโทษครับแบบรูปตัว L ไว้นะฮะมีการตกแต่งทำเป็น Living Room แบบเต็ม steam เลยนะฮะตรงนี้มันดียังไงครับมันดีที่ว่าเราสามารถแยกส่วนเลยนะฮะด้วยประตูบานเลื่อนแบบนี้เห็นไหมฮะถ้าจะนอนเนี่ยเราก็ลูดนะครับให้แฟนเรานอนไปส่วนเราถ้าอยากจะปาร์ตี้อยากจะ enjoy อยู่ข้างนอกเนี่ยก็สามารถทำได้โดยไม่รบกวนกันครับซึ่งเป็นการกั้น segment ที่ดีมากๆแล้วการที่จะทำแบบนี้ได้นะครับพื้นที่บน Master Bedroom เนี่ยมันจะต้องใหญ่เพียงพอซึ่งบ้านหลังนี้พื้นที่ใหญ่มากๆเลยนะครับ แต่ต่อให้กั้นแบบนั้นไปแล้วนะฮะผมก็ต้องบอกว่าในส่วนห้องนอนของ Master Bedroom เนี่ย ก็ไม่ได้เล็กเลยนะครับพื้นที่ค่อนข้างใหญ่และเห็นไหมว่าเขาบิ้วมาให้ครบแล้วมีเตียง king size วางเต็มเลยนะฮะแต่มันก็ยังเหลือพื้นที่โล่งๆอยู่ทำให้ดูไม่อึดอัดนะครับทูห้องดูโปร่งมากๆด้วยเพดานที่สูงด้วยนะครับหลายเรื่องนะฮะเนี่ยฮะมันทำให้บรรยากาศดูไม่อึดอัดเลยนะครับ อีกทั้งนะครับอีกนิดนึงว่าแน่นอนว่าห้องนี้จะต้องมีห้องน้ำในตัวนะฮะแล้วก็ห้อง walk-in closet นะครับซึ่งใน master bedroom เนี้ยพอเชื่อมในส่วนห้องนอนมาจะมาเจอโซน walk-in closet ครับเห็นไหมครับว่าเขามีการตกแต่งนะฮะไว้ให้เราครบถ้วนแล้วนะฮะไม่ว่าจะเป็นนะครับชั้นวางของนะครับกระจกชั้นวางที่แต่งหน้าชั้นวางเครื่องสำอางต่างๆมีให้เราครบถ้วนแล้ว ก็เป็นว่าครบๆอะครับแล้วก็ที่สำคัญนะทุกอย่างนะฮะที่ผมเดินดูเนี่ยอยู่ในสภาพอยู่ใน condition ที่โอเคหมดเลยนะฮะไม่มีงานไม่มี defect ไม่มีตำหนิอะไรเลยนะครับก็ถือว่าใช้ได้เลยนะฮะสำหรับบ้านหลังนี้นะเนี่ยครับด้านข้างนะฮะก็จะเป็นที่วางเสื้อผ้านะครับแขวนเสื้อผ้าได้เยอะมากทำเป็นL shape ยาวๆใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งในส่วนที่ติดกับ Walk-in Closet นะครับก็จะเป็นห้องน้ำใน Master Bedroom ครับห้องน้ำใน Master Bedroom นะฮะก็จะมีการกั้นนะครับส่วนเปียกนะครับด้วย shower box นะครับแล้วก็มีสุขภัณฑ์นะครับอ่างล้างหน้ากระจกบานใหญ่นะครับและที่สำคัญมีอ่างจากุชี่ให้ด้วยนะฮะจากุชี่ไซส์เนี้ยเป็นไซส์ที่ใหญ่นะครับไม่ได้เล็กเลยนะฮะก็ให้มาแบบครบๆเลยนะครับ ซึ่งบนชั้น2เนี่ยครับเขาก็จะมีห้องนอนอีก 2 ห้องนะฮะแต่ความพิเศษก็คือห้องนอนทั้ง 2 ห้องเนี้ยครับเขามีห้องน้ำในตัวให้ด้วยฮะแล้วก็ดูจากภาพนะฮะว่าขนาดห้องนอนทั้ง 2 ห้องนี้ให้มาได้ไซส์ใหญ่มากแต่ว่าห้องนี้จะเป็นห้องโล่งๆนะครับ2ห้องนี้เขาไม่ได้ใส่เฟอร์นิเจอร์มาให้ก็จะมีโซฟาเล็กๆให้มีแอร์มีชุดผ้าม่านนะครับในห้องน้ำก็จะมีสุขภัณฑ์อะไรให้ครบถ้วนนะครับซึ่งไซส์ห้องนอนทั้ง2ห้องนี้ค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันนะครับเนี่ยฮะถ้ายังไม่ได้ใส่เฟอร์เห็นไหมว่ามันก็โล่งๆเลยนะครับดังนั้นก็อยากจะแนะนำนะว่าสำหรับใครที่ห้องนอนครบแล้วอาจจะปรับเป็นห้องทำงานเป็นสตูดิโอก็ได้เหมือนกันนะครับก็นี่ก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับบ้านหลังนี้โอเคครับเราก็ได้ดูทุกซอกทุกมุมของตัวบ้านนะครับไปเรียบร้อยแล้วฮะมาถึง session ที่เราจะมาสรุปนะครับข้อมูลกันอีกทีหนึ่งนะฮะผมจะมาสรุปข้อมูลโครงการให้ฟังอีกที คือโครงการ Grand Bangkok Boulevard นะครับพระราม 9 ศรีนครินทร์เนี่ยเป็นโครงการจาก sc asset นะครับเป็นโครงการบ้านหรูระดับ Luxury Class นะครับซึ่งมีระดับราคาอยู่ที่ก็10 ปลายปลาย 10 ล้านปลายปลาย up up นะฮะดังนั้นสังคมต่างๆนะครับสิ่งแวดล้อมต่างๆในตัวโครงการเนี่ยค่อนข้างที่จะอยู่ในระดับ High นะครับอีกทั้งเรื่องที่น่าสนใจมากๆเลยครับคือเรื่องเกี่ยวกับการเดินทางนะครับการเดินทางด้วยรถสาธารณะของโครงการนี้ฮะโครงการนี้ตั้งอยู่ใกล้กับ Airport Link นะครับสามารถไปสุวรรณภูมิได้สบายๆนะฮะไม่ต้องขับรถไปก็ได้นะสุวรรณภูมิหาที่จอดยากเนาะอีกทั้งโครงการนี้ครับยังอยู่ใกล้ทางด่วนนะครับยังอยู่ใกล้ทางขึ้นทางด่วนด้วยออกจากตัวโครงการมาเนี่ยจะมาเจอถนนกรุงเทพกรีฑาใช่ไหมฮะขับรถไปสัก10 นาทีเนี่ยก็สามารถขึ้นทางด่วนศรีรัชได้แล้วก็จะเชื่อมต่อไปยังส่วนต่างๆของตัวเมืองได้อย่างสะดวกสบายฮะดังนั้นเรื่องการเดินทางเนี่ยโอเคมากๆนะครับตัวโครงการเนี่ยอยู่ใกล้กับถนนสำคัญหลายสายครับไม่ว่าจะเป็นถนนศรีนครินทร์ถนนพระราม 9 ถนนรามคำแหงนะฮะดังนั้นก็ค่อนข้างที่จะเดินทางเข้าออกได้อย่างสะดวกสบายมากๆนะครับเดินทางออกมอเตอร์เวย์ก็ได้เดินทางเข้าเมืองก็ได้นะครับสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆโดยรอบโครงการครับก็มีให้เลือกเยอะมากนะฮะถ้าเข้าไปในตัวเมืองเนี่ยก็คือเยอะมากอยู่แล้วแต่ที่ใกล้ๆนะครับก็จะมี Paradise Park The Nine แล้วก็ Seacon Square นะครับก็เป็น Community Mall ที่อยู่ใกล้ๆสามารถไปใช้บริการกันได้ครับมาเรื่องสถานศึกษาบ้างครับจุดเด่นของโครงการนี้โครงการนี้อยู่ใกล้กับไม่ใช่อย่าใช้คำว่าใกล้เลยอยู่ติดกับโรงเรียนนานาชาติ The Wellington นะครับซึ่งเป็นโรงเรียนนานาชาติชื่อดังอยู่แล้ว ดังนั้นโครงการนี้ค่อนข้างจะตอบโจทย์มากๆนะครับสำหรับผู้ปกครองที่มีลูกๆเรียนอยู่โรงเรียนนี้นะฮะออกหน้าโครงการเลี้ยวซ้ายถึงเลยนะครับไม่ต้องรถติดก็มากันนะครับคือใกล้มากๆนะครับนอกจากเดอะเวลลิงตันแล้วเนี่ยยังมีอีกหลายโรงเรียนชั้นนำนะครับยกตัวอย่างนะฮะเช่นRegent International School นะครับ Singapore International School of Bangkok นะครับแล้วถ้าเป็นมหาลัยเนี่ยก็จะมีมอ ABAC แล้วก็มอ Stamford นะครับก็คือใกล้แหล่งศึกษาชั้นนำทั้งนั้นเลยครับมาถึง part สุดท้ายก็คือพวกสถานพยาบาลที่สำคัญนะครับตัวโครงการเนี่ยอยู่ใกล้กับทั้งโรงพยาบาลสมิติเวชนะครับและก็โรงพยาบาลพระราม 9 แล้วก็โรงพยาบาลกรุงเทพนะครับก็คือว่าครบถ้วนนะครับทั้งเรื่องการเดินทางเข้าออกนะฮะทั้งเรื่องสาธารณูปโภคต่างๆนะฮะแล้วก็เรื่องสถานศึกษาก็ครบถ้วนตอบโจทย์มากๆเลยครับมาคุยกันถึงเรื่องตัวบ้านกันบ้างครับบ้านหลังนี้นะครับดูแลและทำการขายโดย Alin Real Estate นะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรไว้ข้างล่างนี้นะซึ่งใครสนใจเนี่ยสามารถโทรนัดหมายนะครับเพื่อเข้าไปรับชมบ้านจริงนะครับกับทาง Alin Real Estate ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรศัพท์นะครับไว้ใต้คลิปนี้นะครับก็สนใจก็โทรเข้าไปได้นะฮะมาสรุปเรื่องราคาอีกสักนิดนึงครับบ้านหลังนี้นะครับตอนแรกเนี่ยตั้งราคาไว้อยู่ที่ 26 ล้านครับแต่ตอนนี้เนี่ย drop ราคาลงมาแล้วเหลือ 22 ล้านค่าโอนคนละครึ่งถ้าเราดูโดยภาพรวมตัวบ้านนะครับอยู่ในสภาพที่ต้องเรียกว่า fully furnished ค่อนข้างจะเลยคำว่า fully ด้วยเพราะว่าข้างในตกแต่งได้สวยงามมากๆนะฮะแล้วก็มีเฟอร์นิเจอร์แบบครบๆเลยไม่ต้องทำอะไรเพิ่มก็เข้าอยู่ได้เลยนะฮะสภาพตัวบ้านนะครับไม่มี defect เลยเท่าที่ผมดูนะรอยคราบน้ำไม่มีรอย crack รอยแตกที่ main structure ไม่มีนะครับ ก็คืออยู่ในสภาพดีดีมากๆเลยนะฮะอายุบ้านก็อยู่สักประมาณ 5 ปีแล้ว แต่ว่าเจ้าของบ้านไม่ค่อยได้เข้าอยู่นะครับก็ถือเป็นบ้านที่เอี่ยมอ่องนะฮะแล้วก็ราคาน่าจะสมเหตุสมผลนะครับในย่านนี้ ก็ถ้าใครสนใจนะครับอย่างที่แจ้งไปแล้วนะฮะก็สามารถติดต่อนะครับทางอารินเรียลเอสเตทนะครับเพื่อเข้าไปรับชมบ้านได้เลยนะฮะทิ้งลิงก์ไว้แล้วด้านล่างนี้นะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับบ้านในโครงการ Grand Bangkok Boulevard นี้นะครับสำหรับคลิปหน้านะฮะผมจะมาอยู่ที่โครงการบ้านหลังไหนเนี่ยก็อย่าลืมกด subscribe นะครับและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆที่จะมีออกมานะครับผมก็จะพาไปดูทั้งโครงการบ้านมือ 1 โครงการบ้านมือ 2 ที่น่าสนใจนะฮะเพื่อให้เป็นตัวเลือกก่อนการประกอบการตัดสินใจสำหรับทุกๆท่านนะครับก็สำหรับคลิปนี้น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับก็ฝากช่องไว้นิดนึงนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ